สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ถูกรางวัลที่ 1 ต้องทำบุญด้วยอะไร ทุกอย่างมีสาเหตุ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวเบาสมองเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวยนั้น เคยสงสัยกันไหมคะว่าคนที่จะถูกหวยรางวัลที่ 1 ได้นั้น เขาทำบุญอะไรกันมาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ตามคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น ได้มากล่าวให้โอวาทว่าคนที่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้นั้น เชื่อได้ว่าเป็นการพลิกดวงชะตาชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือกันเลยทีเดียว เพราะว่าพอซื้อปุ๊บถูกปั๊บก็รวยเสร็จเป็นเศรษฐีกันทันที การถูกรางวัลที่1ในทางพระพุทธศาสนานะคะ มูลเหตุแห่งการสร้างกรรมดีแบบไหนถึงได้ลาภลอยก้อนโตๆอย่างการถูกรางวัลที่1นี้ หลวงพ่อพระราชพรหมยาหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ได้เมตตาอธิบายสาเหตุของการถูกรางวัลที่1เอาไว้ดังนี้ค่ะ พวกนี้คือพวกที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการ จะทำปุ๊บปั๊บก็ทำเลย ทำด้วยจิตที่ต้องการบุญแท้ๆ เขาอาจจะไม่ได้สร้างบุญด้วยเงิน หรือวัตถุจำนวนมากก็ได้ เช่น เห็นคนกำลังถวายสังฆทาน เรามีปัจจัยก็ร่วมถวายไปกับเขา การลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อยก็มีอยู่ หรือหากทำบุญทำทานกับคนที่ไม่มีศีลธรรม หรือศีลธรรมด่างพร้อย อย่างนี้คือการลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อย การลงทุนน้อยแต่ได้อานิสงส์มาก เช่น ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ ทรงฌาน หรือเป็นพระอริยเจ้า โดยเฉพาะทำบุญสังฆทานยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง สูงมาก เพราะฉะนั้นหากเจอใครกำลังถวายสังฆทานอยู่ ให้ร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวนั้นเลย บาท2บาทไม่ต้องมาก เอาเท่าที่กำลังทรัพย์เรามี อย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ถ้าทำบ่อยๆ รับรองได้ผล ไม่ต้องรอชาติหน้า จะเห็นได้ว่าสาเหตุของการถูกรางวัลที่1นั้น เกิดจากการสร้างกรรมดี หรือทำบุญกุศลแบบกระทันหัน โดยไม่ได้ตั้งใจหรือเตรียมการเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น เห็นคนอื่นใส่บาตร ตัวเองก็รีบซื้อของมาร่วมใส่บาตรด้วย โดยที่ไม่ได้คิดอะไร หรือว่าไม่ได้ตั้งใจเจตนาที่จะมาใส่บาตรตั้งแต่แรก ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ทุกท่านได้ถูกหวยรางวัลที่1หรือว่ารางวัลก้อนโตกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ถึงอย่างนั้นนะคะก็เป็นการให้ความเชื่อที่เกี่ยวกับการถูกรางวัลที่1นั้นมีมูลเหตุจากการทำบุญแบบไหนดูกันขำๆเป็นวิทยาทานนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ 2567 นี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการทำบุญด้วยอะไรถึงถูกรางวัลที่1นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้นมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ